ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อย่ายอมกัน สู้ไม่ไหว มาหมาเข้าไป มาหมาเข้าไป
เบด
ไม่ได้หยุดหย่อนเลย
ทุกคน
แก่แล้ว
ยำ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 ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะโอ้โห 고양이는 태국에서 소리를 어떻게 내요?
เหมียว
미야오 미야오 미야오
เหมียว เหมียว น่ารักไหม
미야오
ตัวอะไร
미야오
ตัวจริงมาแล้วโอ้ยเหมียว
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Today brand name uh,
เฮ้ยแป๊บนึง
Cat Cat eight.
เขาบอกว่ามีกระบับขายอยู่ปากซอยโคนยี่ห้าอยู่ไหน
ตรงข้ามทุกวันยี่ห้า
เขาบอกอร่อยมาก
อร่อยด้วย
อ่ากระบับไมยราบ
กระบับมายาลา
왜 힘든 거죠? Cat eight ทุกคน Pet eight brand name Pet eight ทุกคน
ไปฟังโปรแกรมหน่อยดิโอ้ย
잠깐만 아직 아직 양양양양
อร่อย
음. 아, อร่อย <laughs> อืม
อ้าวไลฟ์ผมหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อร่อย
มันชอบเด้งมันชอบเด้งเฮ้ยกระบับกระบับเจ้านี้อร่อยจริง อย่าลืมนะครับ สั่งกระบับได้ที่ที่ไหนไม่รู้ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่สาวผมไม่ได้หายไปไหนคนนึงนะครับ มันเตรียมเสื้อให้เราไม่ทันนะครับ
에?
คุณดูเสื้อผ้าดิ ก่อนเป็นสีนี้มันทำอะไรรู้ป่ะมันเอา มันไปจับหมาแถวนี้เอาเท้ามาปั๊มปั๊มปั๊ม
เท้าไอหมี
ไม่สำเร็จ
เดี๋ยว ขำมากเลยอ่ะ
ไอตูนเข้าไม่ทันเนื่องจากไปหาเสื้อให้พวกเราทุกคนครับ
เออ
แล้วรู้ไหมตอนนี้เป็นเท้าใคร
아 니 아니 จริงๆ มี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  where?
โน่นโน่น
아니요. 못 해가지 고 다 른 사 람 손으로.
ตอนแรกอื้อหือเผ็ดว่ะ
아우 จริง มี where?
เจเปิ้ล
저는 미 보고 깜 짝 놀 랐 그
ซอสมันมาคลุกอยู่ท้ายนี้
그 색깔 바뀌어 있어가 지고.
ของเจเปิ้ลไม่มีซอสอะเด็
พอดีกามินเห็นว่า
อยู่ที่ผมหมดอื้อหือ
เท้าเท้าของหมีมีสีส้มเปื้อนอะไรเงี้ยค่ะก็ เลยนึกว่าเป็นฝีมือของหมี
Yes, me, me, see 나랑 나 랑 จริง
ตอนตอนเท้าหมีนั่นแหละ
Me
แต่ไปมา เป็นเท้านี่
me come here.
ยังเลอะอยู่เลย นี่
처음에는
อุ้งเท้าแอนนี่นี่แหละ
발 이었 다 가 언니가 직접 하셨대요, 이거.
어? 어 จริง 오케이 왜?
นี่ อืมเหมือนหมาไหม
오, same, same.
강아 지 발가락이
어, same ทุกคน
ตอนแรก ตอนแรกเป็นเท้าหมีแต่ไม่ไม่สำเร็จ
ไม่
ไม่สำเร็จ แล้วป้าตูนเป็นคนแบบว่าชอบทำงานไฟไหม้
이 발 로 찰 락하 다 가 계속 안 되니까
어,
ไฟลุกเวอร์
와우.
เพราะว่า ไฟแบบลดก้นเลย
ทุกคน today today pet A brand name pet A uh, many many very many dog
เดี๋ยว เหยียบไปเต็มตีเอานี่
cat ขนมขนม 맞죠? ขนม ขนม very too much and dessert ทุกคน
เน่เน่ วางไว้แบบพอดี เลย
oh oh my 귀걸이 어 my 귀걸이 oh 오케이 ระวังระวังระวัง ทุกคน 어 많은 관심 가져주세 요 여, 여러 분
กินมา เผ็ดมาก บอกแล้วนะว่าเผ็ดมาก
ขอให้ ทุกคนช่วยกันสนช่วยกันดูหน่อยนะคะ
ทุกคนช่วยกันด้วยนะคะ
อ่ะอย่าลืมช่วยกันดูก็คือนั่งจับจอเพ่งอย่างนี้เลยนะ ต้องเพ่งตลอดสองชั่วโมงที่เราไลฟ์กัน
음, 냠, 냠, 냠. 냠, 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 냠. 냠. 어, อร่อย 음. 무슨 시간이죠?
มีคนชมป้าติ๊งว่าน่ารักนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่สงสารพวกเรานะครับ
โอ้ยวันนี้มี flash sale นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เตรียมตัวกดนะคะ ใน flash sale เดี๋ยวเราจะมีรอบบอกเรื่อยๆนะคะ
อ้าว
เออ
มีคูปองด้วย
เนี่ย
มีคูปองด้วย
แล้วถ้าแล้วถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีหมาแมวจะทำอย่างไร
혹 시 팬들 집에서 강아지나 고양이 안 키우시면 어떻게 해야 되는지.
อ่า
아, 그러면은 고양이를 키우시면 돼요.
ถ้างั้นก็เลี้ยงแมวได้ค่ะไปเลี้ยงแมว
음.
รับมาเลี้ยง
หมายถึง หมายถึงว่าเวลา
여 기, 여기,여, 여기에 많, 많거든요?
เอ้ย
<laughs> 보내드릴까요?
หมายถึงว่าพกเออ
แต่ว่าแถวนี้มีแมวเยอะนะคะสนใจไหมคะเดี๋ยวส่งไปให้
เออ น้องหมายถึงให้พกติดเอาไว้บางทีเจอแมว
แมวผม
อันนี้ 고양이 님 살리더 라고 하죠.
หลงแมวจรก็ให้
อ๋อ
เออ
음.
อ่ะ อ่ะ ถามป้าแตงดีกว่า
อะไรคะ
ถ้าสมมติไม่มีหมาแมวแล้วดูไลฟ์เราอยากอุดหนุนนี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ส่งกลับมาให้แอ๊วแอ๊วก๊ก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 กินได้
ไม่ได้คำตอบทั้งสองคนนะครับ
ไม่ใช่ก็แบบน้องกามินเขาหมายถึงว่าให้ซื้อพวกขนมแมวเลียอะไรเงี้ยพกเอาไว้บางทีเจอแมวจรอะไรก็เอาให้เขาได้หมา
อืม เลี้ยงให้เป็นที่เป็นทาง
เออแล้วก็แล้วก็กินเสร็จเอาไปทิ้ง
เนาะอืมอืม
고양 이
ด้วย
ใช่ทิ้งซองอะไร
만나면
ค่ะอันนี้คือสำคัญที่สุดอย่าให้มันแบบเน่าอยู่ตรงนั้นนะคะเนอะ
ให้นี่ อืม
진 짜
เออ
พูดดีก็เป็นนะเนี่ยป้าแตงพูดเป็นการ
고,여 기는 그 냥
เอ้ย
เป็นงานมากเลยอ่ะวิชาการนิด
เป็นงานมากเลยอ่ะ
จริงเพราะว่าป้าแตงดูพูดถึงได้ไหมอะน้องน้องคันแล่นน่ะเขาจะทุกคนรู้จักแหละเขาจะพกขนมแมวขนมอะไรไว้ใน
นึง
음, 음.
กระเป๋าตลอดใช่ไหมก็มีรู้จักใช่ไหมคะ
음,น่ารักน่ารักจริงๆ여 기 는
เออแล้วเวลาเขาไปไหนเขาเจอเขาก็จะเอาขนมน้องให้น้องกิน
고양이가 많더라고요. 그냥
อ่ะใครดูบ้างบอกป้าแตงหน่อย
고 양이나 개 나 흔하게 볼 수 있어 서 가 지고
เออ ค่ะ
เหมือนที่ไทยอะค่ะก็จะมีพวกหมาแมวจรจัดค่อนข้างเยอะเห็นได้เยอะก็
다녀도 될 것 같아요, 진짜.
ใช่ค่ะ
สามารถเอาแบบไปให้น้องๆกินได้
อ่า
음, 음,음,
แบบนั้นแหละ
음, 음. 진짜, 진짜.
หาได้นะอาหาร
근데 진짜 감,
แต่ช่วย
เออเพราะเออเพราะมันพกได้แบบเป็นซองเล็กๆเนาะไม่เลอะเทอะด้วย
เออใช่ เออแล้วก็ช่วยเก็บขยะไปทิ้งถังขยะด้วยนะคะเพราะจ๋าแม่จ๋า
ใช่ไหม
맞아, 맞 아.
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอออ่า
뭐부터 소개를 해드리면 되죠? 뭐가 제품이 오늘 제품 이 진짜 많아요, 여러분.
เอาหมีมา หมี
วันนี้กามินเลือกไม่ถูกเลยว่าจะแนะนำอะไรก่อนค่ะเพราะว่า product
อ๋อ
네.
เราเยอะมากๆสินค้าเยอะมากๆค่ะวันนี้
저, 저도 강아지, 이제 저는 이제 강아지를 집에서 원래 두 마리를 키웠었다 보니까 강아지 간식에 굉장히 좀 신경을 많이 쓰고 관심이 많은 편이에요.
ก็ที่บ้านกามินเขาเคยเลี้ยงหมาสองตัวค่ะก็เลยจะแบบสนใจพวกขนมหมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ๋อมีน้องหมา
ใช่
음, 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 음.
เนาะ
아, 진짜, 진짜 소리 같아. Real sound.
มี มี
I think real sound, but
นั่นเสียงหมีจริงๆเหรอ
me,
หมีมาแล้ว หมี
me, come here, please.
ไปคำเฮีย เอาพระเอกตัวจริงมาแล้ว
มี มี come on
หมีมาเร็ว
come on เฮียวันนี้หมีจำป้าแตงไม่ได้ค่ะทุกคนทำไมหรอ
Me happy. 카눔 too much me happy.
ป้าแตงสวยเกิน
มันทำไมหรออ๋อเออ
หมีมาเร็ว
วันนี้
กินเลยพี่หมีกินเลย
뭔가 제품을 소개를 해야 될 것 같은데
หมีมาโชว์อุ้ยหมีมาแล้ว
뭐가
พี่หมีกินเลย
딱 뭐부터 해야죠?
นี่พระเอกมาแล้วค่ะ
아니면 제 맘대로?
แกะเลย
หมีจะเอาอันไหนเอานี่ไหม
กามินยูอีท
뿌?
เอา
หมีอีทได้นะ
อ่ะหมี
คือครั้งคือมี한테 주셔도 하다고 해요.
หมีหมีชอบรสไหนคะ
อ่าหมีกินอยู่ก็เต้นตามมันมาเนี่ยมันกำลังโชว์กินเลย อ่ะหมี เดี๋ยวพอเต้นเสร็จหมีกินอันไหนแล้วก็ไปให้คนดูได้ว่าหมีกินอันไหน
เดี๋ยว
지금 네가 먹고 있는 게 이거야.
อันไหนอันเปียกใช่ไหมเอ้ยหมีเป็นเด็กเลือกกินนะ อันนี้กินอย่างอร่อยอร่อย
มีมี now กินเผ็ดเอสันในไก่จอกกะจอกกี้อ่าสันในไก่จอกกี้สไลซ์ทุกคน
ดูนะ
ไก่จอกกี้สไลซ์ทุกคน
ดูนะ
ทุกคนสันในไก่จอกกี้สไลซ์พาริจักสันในไก่เต็มชิ้น พันกัมมาวิธีแบบพิเศษ
ดูดมดม
เอ่อทำให้ได้เนื้อสันในไก่นุ่มนิ่ม
เหมือนเจลลี่เลย
เร็วน้ำมาสไลซ์เป็นชิ้นเลียวเลียวบางเมื่อต้องการให้สุนัขเล็กทุกคน
อ่า
มี very big size
กลิ่นมันหอมน่ากินมากหมีชอบ
ว่ามันหอมมาก
อ่าเอามาเอาให้มันกินกินตรงนี้ให้มันกินตรงกลางกองกลางจ้องนี่กลางจ้องนี่
โอ้โห
เป็น
มีเป็นแบบปลาเส้น
very very big size ทุกคนนี่
แบบปลาเส้นเนี่ยจะบอกว่าเจ๊ปูแกบอกลองชิมแล้ว
อร่อย
อันนี้จริงๆ very big size
อันนี้ก็มีแบบเป็นเหมือนให้แทะๆได้
จะบอกว่า
อ๋อ
ทำนี่คือแบบว่า
Smell good
เหมือนของคนกินเลยอ่ะ
Maybe
ไม่พี่ผมผมผมจะบอกเรื่องหนึ่งก่อน
โอ้โห
อาหารน้องหมาน้องแมวเนี่ยถ้าเจ้าที่ดีๆเนี่ยเกรดมันเนี่ย
โรงงานแบบดีๆเลยนะ
อันนี้อมอม
เกรดมันเนี่ยคือจริงๆบางทีอะแพงกว่าคนอีก
ใช่
อันนี้ทุกคนอันนี้จริงๆอร่อยมากๆ
อร่อยมาก
อันนี้
อ่านี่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 ดูดูโชว์อีก
ชอบจริงชอบอันนี้สุดอันนี้เป็นอะไรนะ อาหารเปียกใช่ไหมคะ
ไม่เป็นเป็นตัวนี้อาหารแห้งเนี่ยคือ
สันในไก่เจอกี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ